อยู่บาทเดียวขอรอก็ตอนนั้น
สวัสดีครับผม บ่ได้พบพ้อกับช่องลุงทองมาหลายมือหลายเว้นอยู่ ลุงทองเป็นไข้บ่สบาย เป็นไข้หวัดลงคอนะครับมื้อนี้ก็มาหน้า มาหน้า ลุงทองได้กู้มันหน้าออกแล้วครับผม ได้กู้ออกแล้วก็บ่ได้ถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้ก็เอารถอีแตกน้อยมาไถ มาไถขาหญ้าก่อนพี่น้องเอารถอีแตกน้อย นะครับพูนตุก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  ครับแดดเปียงเปียงเลยพี่น้อง หญ้าหลายโพด ไถขาหญ้าก่อนเนาะ นาลุงทองไถง่าย
เออไปซื้อน้ำแข็ง
นาอินทรีย์มันล้วนดินดินดินมันล้วนดี ครับผมนี่แต่ว่าแดดนี่ที่หนึ่งเลยพี่น้อง นะครับฝนก็บ่ตกดอก พอลิ้นลิ้นมากก็หายไป ครับผม จะได้บ้านพี่น้องเนาะแดดฮ้อนไม่ได้บ่ บ้านลุงทองนี่ก็แดดฮ้อนครึ้มมากอะ สองเมตรสามเมตรก็หายไปจอยเนาะ อืม มันลุงทองก็ยังบ่ทันได้กู้หมดดอกครับพ้นพูนอยู่ทางเถียงพุ่นอยู่ทางกระท่อมหน้าพุ่น ราคาบาทหกสิบพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นเช่ารับซื้อจ้อย เพิ่นปิดร้านแล้ว ลุงทองก็เดี๋ยวว่าเฮ็ดปุ๋ยบ่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะขายยากเนาะ นะสู้ๆกันไปครับผม ครับก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ